สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ มาพบกับช่างสิงห์นะครับ หนาวนะครับตรงนี้ดูนะครับอากาศนะครับ ดูแล้วดูและสภาพอากาศนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ การแหกราง ใส่รางอลูนะครับ นี่นะครับ ใส่รางอลูนะครับ ยัดไม้นะครับ อ่า ยากนะครับ คนไหนทำแล้วไม่ ไม่ชำนาญก็มีโอกาสมือขาดนะครับ มาดูนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าสลับเอายัดไม้นะครับ ยัดรางนะครับ มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ สองแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ สลับเอายัดไม้นะครับ คนไหนทำไม่ชำนาญหรือว่ามือใหม่นะครับ ถ้าท่านมีเครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อยสายพานนะครับ ให้แหก กับเลื่อยกับเลื่อยสายพานเอานะครับ อันนี้นะครับ มีโอกาสมือขาดได้ครับ ก็คือว่าเลื่อยเครื่องเลื่อยสายพานและ เลื่อยวงเวียนติดโต๊ะครับ มันก็มีโอกาสพลาดได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมทำซินแล้วนะครับ ผมก็เลย มาบอก ให้ท่านทราบ เผื่อท่านสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้สอนใครครับ อันนี้ผมแค่มาบอกเฉยๆครับ อ่าพามาดูครับ พา มาดูพันท้ายครับ อ่า นี่นะครับ อ่าอันนี้ก็ไม้เกล็ดนะครับ สำหรับใส่ รางไม้นะครับอ่า ก็ประมาณอีกสักวันสองวันนะครับชุดนี้ครับมีหกกระบอกนะครับแต่ อีกชุดหนึ่งก็มีหลายกระบอกอยู่นะครับประกอบไว้ที่บ้านหลังนู้นสิบกระบอกนะครับอันนี้อีกนะครับ อ่าอันนี้ก็ อันนี้เราทำสีนะครับวันนี้สองวันแล้วครับทำสีไม่ได้ครับขนาดหนาวไม่หนาวดูครับผมขนาดผมยัง ผิงไฟนะครับเวลาทำงานนะครับยังไงครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสั่งงานได้นะครับขอบคุณครับ